มาพูดคุยกันดีกว่านะครับสำหรับร่างใหม่ของฟรีเซอร์ฟรีเซอร์แบล็กนะครับพลังที่ทำให้ฟรีเซอร์นั้นก้าวไปเป็นนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับใน saga ของกราโนล่านั้นก็ได้จบลงไปอย่างเป็นทางการเลยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่ต้นภาคเนี่ยเปิดมาได้ดีมากๆเลยนะฮะแต่พอช่วงกลางภาคนั้นไม่รู้จะยืดไปไหนนะครับโคตรไม่สนุกเลยแต่แล้วนะครับในช่วงตอนสุดท้ายผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นแบบว่าตอนจบภาคนะครับที่ดีมากๆเลยเพราะเราได้เห็นการเปิดตัวนะครับของตัวละครโคตรลูกรักของอาจารย์ทรุยาม่านะครับอย่างฟรีเซอร์เทพซ่า007 ของพวกเรานะครับกับร่างใหม่ของเขานะครับอย่างฟรีเซอร์แบล็กนะครับจึงทำให้ฟรีเซอร์นั้นกลายเป็นบุคคลนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับจะยกเว้นเทพเทวดานะเขาจะมีข้อยกเว้นตรงนี้อยู่ซึ่งแน่นอนนะครับก็จะมีกระแสบางส่วนที่ชอบนะครับที่ได้เห็นร่างใหม่ของฟรีเซอร์อย่างแบล็คฟรีเซอร์แต่บางส่วนก็ไม่ชอบนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้ติดตามรายละเอียดจนชัดเจนหรือบางทีแล้วนะครับก็ไม่ชอบนะก็คนมันไม่ชอบจะทำยังไงนะครับก็แล้วแต่บุคคลละกันมันนานาจิตตังนะครับแต่ละคนนั้นก็จะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงนะครับการปรากฏตัวขึ้นนะครับของฟรีเซอร์แบล็กนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีและการปรากฏตัวขึ้นครั้งนี้นั้นนะฮะมันสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับการ์ตูนดราก้อนบอลนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยแหละครับว่าหลังๆเลยเนี่ยถ้าจะมีการอัพร่างใหม่เปลี่ยนร่างใหม่นั้นก็เพียงแค่นะครับเปลี่ยนสีผมเท่านั้นก็สามารถอัพร่างได้แล้วนะครับแต่ถ้าแบบว่าพูดให้เป็นธรรมนะครับกับอาจารย์ทุยาม่าหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหลังๆอย่างร่างอัลตร้าอีโก้ของเบจิต้านั้นเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนนะโอเคผมนั้นอาจจะเป็นสีม่วงก็จริงนะครับแต่เห็นว่าก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับหน้าตาของเบจิต้าร่างอัลตร้าอีโก้ก็คือจะไม่มีคิ้วใช่ไหมจะดูหน้าโหดหน้าเหี้ยมากยิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เปลี่ยนสีผมไปเนี่ยแหละครับมันก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่จะคิดนะครับแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าไอ้ที่ทำให้เปลี่ยนสีผมแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะครับในการจดจำและหนึ่งและอย่างที่2นะครับก็ขายของนี่แหละเน้นๆเลยนะครับยิ่งเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีมากเท่าใดคนนั้นก็ยิ่งอยากจะซื้อนะครับเป็น figure นะครับหรือว่าของสะสมนะครับของเบจิต้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับมันก็เป็นหลักการตลาดนี่แหละสำหรับดราก้อนบอลจึงทำให้นะครับที่เราเห็นล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นร่างฟรีเซอร์แบล็กนะครับก็นั่นแหละครับก็ตามสไตล์เลยล่ะของอาจารย์ทุยาม่านะครับก็เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนสีหน่อยนะครับแต่รูปลักษณ์ต่างๆนั้นนะครับมันก็คล้ายๆนะครับกับโกลเด้นฟรีเซอร์แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ไม่เหมือนเดิมคือความสามารถของฟรีเซอร์แบล็กครั้งนี้นะครับบอกเลยแหละครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่ๆเพราะเราย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยฟรีเซอร์ถูกปูมาว่าเป็นบุคคลและกันหรือคนในเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้สูงนะครับตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับก็คือก่อนหน้านี้ที่ฟรีเซอร์เทพๆครองจักรวาลมาตั้งนานนะครับพี่แกนั้นไม่เคยฝึกฝนอะไรเลยจนไปพ่ายแพ้กับโกคูแล้วก็กลับมาใหม่นะครับแล้วหนนี้เนี่ยพี่แกใช้เวลาฝึกเพียงแค่4เดือนเท่านั้น ย้ำนะครับ4เดือนเท่านั้นจากก่อนหน้านี้นะครับฟรีเซอร์เนี่ยพลังเนี่ยก็ยังไม่ได้ระดับซูเปอร์ไซย่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพ่ายแพ้นะครับต่อซูเปอร์ไซย่าไปใช่ไหมพี่แกฝึก4เดือนนะครับสามารถก้าวกระโดดก้าวข้ามซูเปอร์ไซย่าไปได้สามารถเหนือไปกว่านะครับร่างซูเปอร์ไซย่าบลูของโกคูกับเบจิต้าแต่ที่พ่ายแพ้ไปในตอนนั้นเนี่ยเพียงแค่ว่านะครับพี่แกยังไม่คุ้นชินกับพลังเมื่อใช้ไปเยอะๆใช้ไปนานๆนะครับร่างกายไม่เสถียรพลังนั้นก็ลดหวบลงไปมันก็คือบทเรียนครั้งสำคัญนะครับของฟรีเซอร์นะฮะในการพ่ายแพ้ครั้งนั้นเลยทำให้ครั้งนี้นะครับฟรีเซอร์ก็ได้บทเรียนมาแล้วไงพี่แกนั้นไปบุกนะครับดาวดาวหนึ่งนะครับและดาวดาวนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันเหมือนอีกคนละมิติหนึ่งอะ feel แบบว่าเขาห้องกาลเวลาประมาณแบบเนี้ยถ้าจะให้ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับจึงทำให้ฟรีเซอร์นั้นเนี่ยไปฝึกนะครับกับดาวที่คล้ายคลึงกับห้องกาลเวลานะครับก็ฝึกไปทั้งหมด10ปีด้วยกันย้ำนะครับ10ปีด้วยกันเดิมที่ก่อนหน้านี้ฝึก4เดือนก็เทพเมฆพิงขิงระดับร่างบลูได้แล้วพอพี่แกไปฝึกมา10ปีหนนี้นะครับเรียกได้ว่าพลังความสามารถนั้นกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือสามารถตบแก๊สไปได้อย่างง่ายดายทั้งที่เจ้าแก๊สนั้นนะครับสามารถจัดการนะครับโกคูกับเบจิต้าไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าร่างอัลต้าอีโก้หรือโกคูร่าง UI ไปได้นะครับแบบสบายบรือสะดือโบนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเลยแหละครับว่าการฝึกฝนครั้งนี้ของฟรีเซอร์10ปีนั้นไม่ธรรมดาแน่ๆซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าเขานั้นคงกลายร่างนะครับเป็นร่างฟรีเซอร์แบล็กเนี่ยได้นานแล้วนะครับเผลอๆปี2ปีแรกอาจจะได้แล้วด้วยซ้ำนะแต่พี่แกนั้นก็อยู่ให้มันคุ้นชินนะครับกับร่างนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อความเคยชินที่สุดนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์จะได้ไม่ซ้ำรอยนะครับที่เคยพ่ายแพ้นะครับโกคูกับเบจิต้าร่างบลูจึงทำให้ฟรีเซอร์ในตอนนี้ถูกนับได้ว่านะครับเป็นมนุษย์และการจะเรียกมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่ใช่มนุษย์นะเอาเป็นว่าคนที่ไม่ใช่เทพละกันที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าฟรีเซอร์คนนี้ยังไงก็โหดนะครับคิดดูแล้วกันว่าฝึก4เดือนขนาดนี้ฝึก10ปีขนาดไหนเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์สูงนะครับผมบอกเลยแหละครับว่าภาคหน้าของดราก้อนบอลนั้นน่าสนใจมากๆว่าโกคูกับเบจิต้านั้นจะ power up ไปยังไงนะครับเพื่อจะก้าวข้ามนะครับทางด้านของฟรีเซอร์ไปให้ได้และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับซึ่งปกติแล้วฟรีเซอร์โหดเทพเมฆคิงคิงขนาดนี้ก็คงนะครับจะตบโกคูกับเบจิต้าเลยในทันทีนะครับก็ feel แบบว่าเกลียดไอ้พวกนี้มานานแล้วแต่ปรากฏว่าฟรีเซอร์ไม่จัดการทั้ง2คนนะครับซึ่งหลายคนประเมินไปว่าหรือว่าฟรีเซอร์นั้นเนี่ยกลัวหรือเปล่าเดี๋ยวหนก่อนที่เคยพ่ายแพ้ร่างบลูผมว่าไม่ใช่นะครับยังไงฟรีเซอร์นั้นก็คุ้นชินกับร่างกายตนเองแล้วแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับฟรีเซอร์นั้นมีแผนบางสิ่งบางอย่างมากกว่านะครับโดยพี่แกก็พูดเลยแหละครับว่าพี่แกนั้นมีเป้าหมายนะครับที่แตกต่างไปแล้วนะครับก็คือเป้าหมายตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่โกคูเบจิต้าซึ่งเชื่อได้ว่าไอ้เป้าหมายนี้คงจะเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับและอาจจะยิ่งใหญ่กว่าโกคูกับเบจิต้าก็เป็นไปได้ด้วยความที่ว่านะครับฟรีเซอร์ก่อนหน้าเนี่ยพี่แกก็เป็นคนทะเยอทะยานอยากจะเป็นหนึ่งมาโดยตลอดเลยในเมื่อฟรีเซอร์นะครับไปเห็นนะครับว่ามันมีเทพเทวดาอยู่ผมเชื่อว่าคนทะเยอทะยานอย่างฟรีเซอร์นั้นก็คงต้องการนะครับจะโค่นพวกเทพเทวดานั้นทิ้งลงไปซะนะครับด้วยความมั่นใจในฝีมือของตนเองเพราะยังไงก็แล้วแต่ฟรีเซอร์นั้นก็คงไม่อยากนะครับจะอยู่ใต้ส้นตีนนะครับของคนอย่างเซนโอหรอกนะครับยังไงก็แล้วแต่ในเมื่อฟรีเซอร์มันมีความมั่นใจขนาดนี้และนะครับด้วยพรสวรรค์ของฟรีเซอร์ขนาดนี้ยังเชื่อว่ายังไงฟรีเซอร์นั้นคงมีเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มากยิ่งกว่า จึงทำให้ต่อไปนะครับสำหรับดราก้อนบอลภาคหน้านะครับบอกเลยแหละครับว่าก็คงจะเป็นหนึ่งภาคนะครับที่สเกลจะถูกอัพมายิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นพลังหรืออะไรต่างๆนะครับภาคหน้าบอกเลยว่าเป็นหนึ่งภาคที่ผมเฝ้ารอในการรับชม เพราะว่าตัวอย่างฟรีเซอร์นั้นนะครับก็คงจะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอน และเราคงได้เห็นนะครับอะไรที่แปลกใหม่นะครับของดราก้อนบอลเสียทีนะครับหลังจากที่ช่วงหลังนี้ก็เน้นนะครับในการปกป้องจักรวาลใช่ไหมคงมีอะไรที่มันดีกว่านี้ คงมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้นะครับสำหรับแฟนคลับดราก้อนบอลนะครับซึ่งผมก็หวังนะว่าจะเป็นการเชื่อมโยงนะครับสู่เนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะครับที่ดีและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ คิดว่าฟรีเซอร์ร่างใหม่นี้เนี่ยมันสมควรหรือเปล่าที่พี่แกจะมีหรือมาแบบอุ้ยไม่ค่อยมีอะไรอ้างอิงเลย ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับไม่จำเป็นนะที่จะต้องเห็นด้วยกับผมนะครับว่าไอ้ร่างนี้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลที่จะมีหรือไม่มีนะครับหรือจะบ่นก็ได้นะว่าเอ้ยมันมาอีกแล้วเหรอไอ้ร่างหลากสีเนี่ยสำหรับดราก้อนบอลก็สามารถบ่นได้นะครับก็รับฟังอยู่แล้วคอมเมนต์มาข้างล่างอย่าพิมพ์หยาบเท่านั้นเอง และเหมือนเดิมนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ